สวัสดีครับ พี่จินขอนำเสนอ คลิปประวัติศาสตร์ของราชอาณาจักรไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เสด็จเยือนสหราชอาณาจักร สมเด็จพระราชินีเอลิซาเบธที่สอง พร้อมด้วยพระสวามี ดยุคแห่งเอดินเบระให้การต้อนรับ และทรงฉายพระบรมฉายาลักษณ์ร่วมกันครับ